แค่รู้สึกว่าหนูอยากเห็นศิลปินที่หนูรักน่ะมีความสุข สุขภาพแข็งแรง หนูไม่ได้อยากหนูไม่เคยรู้สึกว่าแบบเขาจะต้องเห็นหนูนะ เพราะหนูแค่รู้สึกว่าแค่หนูเห็นเขาก็พอแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกนะว่า ตัวเราอ่ะ จะไปไกลได้แค่ไหน แต่เราเชื่อเสมอเลยนะเว้ย ว่าจังหวะชีวิตของคนเราอ่ะ สำคัญมากไม่ประมาท มีสติแล้วก็เต็มที่กับทุกๆเรื่อง ไม่ว่าวันสุดท้ายแล้ว เราจะไปไกลถึงจุดที่เราวาดไว้ไหม ไม่มีใครบอกได้ ถ้าได้ มันก็คือรางวัล แต่ถ้าไม่ เราอาจจะเสียใจ แต่เราอ่ะ จะไม่เสียดายมันเลย
วันนี้เหนื่อยคืนนี้พักพรุ่งนี้สู้ อย่าอุดอู้อยู่ที่เดิมไม่ไปไหน สู้ให้สุดคำว่ายอมโยนทิ้งไป สู้สุดใจอย่ายอมแพ้ให้ใจอ่อนแอ
น้องอะ น้องเฮ็ดให้ครับ เพราะว่าผู้เก่าบ่ได้จ้างเลย
อืม
ได้ให้น้องเฮ็ดให้บัดนี้
ตกหล่นบ้าง
หาลูกหาหยังบ่ได้มันก็ฟ้าวเกิด
อืม
ตอนนี้กำลังทยอยศิลปินก็บ่ครบเด้อพี่น้องอยากเปิดกลุ่มก่อน
อืม
อยากเปิดก่อน
ใครว่างก็มา ใครยังไม่ว่างก็เป็นไลฟ์ต่อไปเป็นแฟนนะครับไลฟ์นี้ไลฟ์แรกนะครับแล้ว ผู้ใดอยู่ผู้ใดอยากเฮ็ดงานก็อยู่ก่อนเฮ็ดงานก่อนนะครับผู้ใดบ่ทันได้พร้อมก็บ่ทันได้เฮ็ดนะครับผม นี่พี่ๆแม่ๆก็สิเข้าใจอยู่นั่นแหละ ก็มีดราม่าดอก สวัสดีสองครับผม
ยากยากพี่น้อง
สองบอสพูดกันน่ารัก
ว่าสิได้อะไรมันยากแต่ว่า
อ่า
production มันมันสร้างเรือน
<laughs>
ว่ามันเฮ็ดเรือนหลังหนึ่งครับ
ได้เข้ามาทักทายครับบอสนบบอสตั้มนะครับ
สังกะสีห้างก็ได้ไปหาซื้อดิ
เสื้อไปบางห่าง
เอามันมีแต่แบบใหม่ๆเนาะบัดนี้ห้างๆก็ได้หายากเลย ไปหาขอเสื้อห้างๆเอาก็ได้
นกเป็นคนหนึ่งที่หลงเสน่ห์บ้านเจ้าของ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะไปไหนครับ หันไปเที่ยวไปได้อยู่หันหมู่ส่วน คนส่วนพาไปก็ไปอยู่ แต่สิ่งที่ไปแล้วจะนึกถึงตลอดเลยคือนึกถึงบ้านอยากกลับมาบ้าน เพราะว่า ชีวิตมันผูกติดกับหมองนี้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่นกไปล่ำ ตั้งแต่บ้านได้ตั้งวง ไปล่ำยาวครับพี่น้องฤดูกาลละสองร้อยยี่สิบงานนกบ่มีเวลาได้พักเลยบ่มีเวลาแทบสิได้กลับบ้านแต่มาบ้านมื้อละสามโมงสองชั่วโมงครับพอหายคิดฮอด บัดนี้ สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าอุ้ยทำไมคิดถึงบ้านจังนะครับ พอมาตั้งวงได้อยู่กับบ้านเนี่ยโอ้พี่น้องครับยามมื้อแลงขี่รถไปเล่นทงไปหาเล่นนำหมู่นำพวกนำพี่นำน้องในหมู่บ้าน มันมีความสุขเถอะนะครับผม ในความฝันทุกอย่างแล้วนะครับมันที่ว่าตรงๆนะ ตะกี้เพิ่นก็อยากเป็นดาราเนาะเพิ่นก็ได้เป็นแล้วครับไปถ่ายภาพยนตร์ถ่ายหนังท่านี้ก็ไปสู่มาหมดทุกอย่างแล้วเขารู้แล้วว่ามันเป็นจังไหนนะครับแต่ความสุขของเรามันอยู่ที่หมอลำเนาะ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจนหากินบนความอดทนที่คนมันมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่กูต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินที่เดินก็มีเท่านี้